สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้เป็น REALME C21 นะครับ ติดล็อกรายเดือนของ AIS นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับ REALME C21 ติดล็อกรายเดือน แล้วก็ซิมล็อกของผู้ให้บริการ AIS นะครับ ตามที่เห็นนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนการปลดล็อกรายเดือนนะครับ เดี๋ยวผมเช็คเวอร์ชันเดิมนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น RMX 3201 นะครับ เวอร์ชัน A53 ทำการปิดเครื่องก่อนเลยนะครับ ปิดเครื่องนะครับ เพราะเราจะต้องแฟลช ROM ปลดล็อกรายเดือนนะครับ ที่ทาง Support ROM Thai Center นะครับทำ ROM ขึ้นมา เปิดโปรแกรม RTC_TOOL นะครับสำหรับสมาชิกที่อยู่ใน ROM Thai Center อยู่แล้วนะครับ สามารถใช้งานโปรแกรม RTC_TOOL ฟรีนะครับ ในปีแรกนะครับ ปีต่อไปเดี๋ยวผมขอดูเงื่อนไขก่อนละกันนะครับ มาที่ MediaTek นะครับ เลือก Wipe Flash ครับ เลือกเป็น Scatter นะครับ ทีนี้ก็ browse ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ เลือกไฟล์ Scatter นะครับ หลังจากเลือกไฟล์มาแล้วนะครับ ตัวโปรแกรมจะเลือกเราจำเป็นจะต้องเลือก Unlock Bootloader After Flash นะครับ เนื่องจากต่อแฟลชทีเดียวก็ส่งงานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม โอเคครับ หลังจากเลือกไฟล์แฟลชเรียบร้อย ติ๊ก Unlock Bootloader เรียบร้อยนะครับ ตั้งค่าโปรแกรมตามนี้สั่งแฟลชได้เลยครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องกันผมขยายจอใหญ่นิดนึงจะได้เห็นภาพกว้างๆนะครับ ที่ตัวเครื่องนะครับ จะมี volume บวกลบนะครับ กด volume บวกลบค้างไว้นะครับ ขึ้นเสียงลดเสียงค้างไว้ จากนั้นนะครับ เสียบสาย USB โอเค ตัวโปรแกรม detect แล้วนะครับทำแค่นี้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย ตัวโปรแกรม Backup ไฟล์ IMEI ให้เราอัตโนมัตินะครับ กรณีเกิด Accident อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราสามารถเรียกคืนกลับได้นะครับ ก็ใช้เวลาแฟลชประมาณ 7 นาทีโดยประมาณนะครับ ขั้นตอนทำแค่นี้นะครับ เลือกไฟล์แฟลชจาก Support ROM Thai Center ติ๊กนะครับ checkbox ที่เขียนว่า Unlock BL After Flash สั่งแฟลชกด volume บวกลบเสียบสายแค่นี้เองนะครับ เสร็จพอบูตมาก็ใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าหลังจากบูตหลังจากแฟลชแล้วนะครับ เครื่องจะอยู่ในสถานะ Unlock ไหมนะครับ นะครับจะเห็นว่าตอนนี้แฟลชเสร็จแล้วนะครับ เครื่องบูตเลยนะครับ ไม่ต้องปลดล็อก bootloader ซ้ำนะครับ ผมก็จะใช้โค้ดดอกจัน #813# นะครับ เพื่อ ให้เครื่องนั้นดีดเข้าหน้าเมนูนะครับ ไม่ต้อง กด Setup Wizard ต่างๆนะครับ ให้เสียเวลา นะครับ ตอนนี้เรา flash ROM ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเดียวนะครับ ด้วยโปรแกรม RTC_TOOL นะครับ ไม่ต้อง ปลดล็อก bootloader หรืออะไร เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อันดับแรกนะครับ IMEI อยู่ครบนะครับ ในส่วนที่ 2 ที่เราจะเช็คก็คือ สถานะซิมล็อก ตอนแรกนะครับ ต้นวิดีโอจะเห็นว่าล็อก AIS นะครับ ตอนนี้สถานะเป็น Unlock เรียบร้อยนะครับ เหมือนเครื่องเดิมๆ เครื่องล็อก เครื่อง Unlock เดิมๆจากโรงงานนะครับ มาดูในส่วนของเวอร์ชันเครื่องนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันเครื่องของ C20 C21 นะครับ โดย RTC_TOOL นะครับ เนื่องจาก ROM ตัวนี้นะครับ รองรับทั้ง 2 รุ่นนะครับ C20 และ C21 ในส่วนเมนูตั้งค่านะครับ เราเดี๋ยวลองต่อ Wi-Fi ดูก่อนแล้วกันนะครับ ต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ ในเมนูตั้งค่านั้นครับ จะเห็นว่า เมนูอัปเดตนั้นหายไปนะครับ ซอฟต์แวร์อัปเดตจะอยู่ด้านบนของ About Phone นะครับ เดี๋ยวเราโฟกัสนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ข้างบน About Phone เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องเดิมๆเนี่ยจะมีคำว่าซอฟต์แวร์อัปเกรดนะครับ ตอนนี้เมนูอัปเดตถูกตัดถาวรไปเลยนะครับ สามารถรีเซ็ตเครื่องได้ เรามา ดูใน About นะครับ ก็ เป็น REALME C21 Android 10 นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนการปลดล็อก รายเดือน C21